นะครับผมและแล้วเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็เดินทางมาถึงก็เสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงประจำศูนย์คชศึกษาด้วยนะครับ นี่นะครับผมเชือกแรกนะครับที่เดินนำหน้านะครับมีชื่อว่าน้องคำแพงที่2น้องน้ำฝนที่3น้องแสนคำนะครับเชือกที่4น้อง อะไรนะ เชือกที่4น้องจุ๊บแจงเชือกที่5น้องน้ำค้างเชือกที่6น้องไอด้าเชือกที่7น้องโมเมเชือกที่8นะครับน้องทองแท่งนะครับเชือกที่9น้องไลมอนเชือกที่10น้องน้ำเพชร11นะครับคุณป้าจันทิพย์ครับผม วันนี้ออกมาโชว์ตัวด้วยกันทั้งหมด11เชือกนะครับนักแสดงของเราไม่ได้มีแค่เพียง11เชือกนะครับผม เดี๋ยวรายการโชว์ชุดต่อไปก็จะมีออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับผม น้องๆจำชื่อให้ได้นะครับว่าชื่ออะไรกันบ้างนะครับกลับไปถึงโรงเรียนเดี๋ยวคุณครูก็จะถามด้วยนะว่า
อุ้ยตื่นเต้นอยู่เด้พี่น้อง
นักแสดงนะครับน้องช้างมีชื่ออะไรกันบ้างเนาะนะครับใครจะตอบได้บ้างนะครับ
เอาจำไว้เด้อ
นะครับเดินโชว์ตัวโชว์สวยโชว์หล่อนะครับผม แนะนำตัวเองนะครับผ่านพ้นไปนะครับจับหางดึงหางก็มีนะครับ นะครับนักแสดงทุกเชือกพร้อมแล้วหันหน้าไปหานักท่องเที่ยวนะครับพร้อมแล้วนะครับทำความเคารพหน่อยกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ Good morning Welcome all visitor to our Study Center with pleasure ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่ศูนย์คชศึกษาด้วยความยินดียิ่ง นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมโชว์ชุดแรกเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับรายการโชว์ชุดแรกเดี๋ยวจะให้น้องช้างออกมาทักทายนะครับถือว่าเป็นการยืดเส้นยืดสายก่อนกันแล้วกันนะครับพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ The First Show is Say Hello นะครับน้องช้างทักทาย ดูดีนะโอ้โหนำโชคครับมาถึงก็ยกสองขาหลังโชว์เลยครับผมนี่ว่ายังไงครับคำแพงยกสองขาหน้านะครับผม ว่ายังไงครับฝั่งนู้นครับน้องโมเมทองแท่งนะครับผมจันทิพย์กับน้ำเพชรออกมายืนทำอะไรครับผม โอ้โหนี่นะครับความน่ารักของน้องช้างนะครับยกสองขาหน้าสองขาหลังแล้วก็นั่งโพสท่า action ที่สวยงามเนาะนะครับในน้องจะได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกนั่นเอง
ญาติเด้อพี่น้อง
นะครับผมทักทายยืดเส้นยืดสายเสร็จแล้วนะครับผมน้องๆนะครับคนไหนสนใจนะครับอยากจะลงมาจับสัมผัสนะครับมาถ่ายรูปคู่กับน้องช้างก็เรียนเชิญได้เลยนะครับลงมาจับมาสัมผัสนะครับมาถ่ายรูปคู่กับน้องช้างตัวเป็นๆได้ครับ
อันนี้โรงเรียนเมืองแฝกเด้อพี่น้องเด้อ หลายหลายพี่น้องจ้าตั้งหลาย
นะครับเชิญได้เลยนะครับคุณครูผู้ปกครองนะครับ ก็สามารถนะครับพาน้องๆลงมาจับมาสัมผัสนะครับมาถ่ายรูปกับน้องช้างของเราได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับผมก็สนใจอยากจะให้อาหารช้างทางโครงการของเราก็มีอ้อยนะครับจำหน่ายมัดละ
เอายัง โอ้ย เดี๋ยว แม่ถ่ายอันนี้อยู่เนาะ
20 บาทนะครับก็สามารถซื้อเสร็จแล้วก็ป้อนให้กับน้องช้างได้เลยนะครับอ้อยมัดละ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
20 บาทเท่านั้นเอง
เอาโอ๊ย
ซื้อแล้วนะครับซื้อเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยครับผม
ไปซื้ออ้อยนะไปซื้ออ้อยนะ
นะครับมัดละ 20 บาทนะครับ20
ไปซื้ออ้อย
บาทเท่านั้นเองนะครับถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผม
เอา ลูกสาวไปซื้ออ้อย
นะครับอยากจะลงมาจับสัมผัสถ่ายรูปคือตามอัธยาศัยได้เลยนะครับผมอาจจะยังไม่มีอ้อยในมือมาป้อนน้องช้างก็พาน้องๆลงมาจับได้นะครับมาสัมผัสงวงช้างตัวเป็นๆได้นะครับผม
ไปแล้วพี่น้อง
นะครับถือว่าเป็นความนะครับน่ารักนะครับผม
โอ้ยได้รางวัลหลายคัก
ระหว่างคนกับช้างนะครับสำหรับหมู่บ้านช้างของเรานะครับก็
อันนี้โรงเรียนเมืองแฝกเอาให้ซะ
นะครับน้องช้างนักแสดงของเราจะคุ้นเคยนะครับกับนักท่องเที่ยวนะครับน้องๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นอย่างดีเลยนะครับผมเจอน้องๆหนูๆนะครับผมก็
เอาอันนี้น้องๆ
ทุกวันนะครับเจอกันทุกวันเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม ก็นะครับสำหรับนะครับศูนย์ผู้สั่งเรามีอ้อยจำหน่ายมัดละ20 บาทนะครับผม นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับประทับใจชิ้นไหนเป็นพิเศษนะครับผมโอ้โหนะครับช่วงนะครับที่ผ่านมานะครับผมก็
โอ้ยได้หอดเงินได้หอดกินอ้อยพร้อม อ้าว
รายได้เยอะนะครับอยากจะแบ่งปันอยากจะมอบนะครับให้กับน้องช้างนะครับเป็นทิปสตางค์รางวัลน้ำใจหยิบยื่นใส่งวงช้างได้เลยนะครับผมตามอัธยาศัยได้เลยนะครับผม
อันนี้โรงเรียนเมืองแฝกค่ะพี่น้อง เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่
ไม่ต้องแย่งกันนะครับไม่ต้องแย่งกัน
ละเวลามาเป็นจังซี่ละพี่น้อง
นะครับผู้ปกครองบางท่านนะครับมาคนเดียวแต่มีลูกติดมาตั้งเยอะนะครับผมก็ดูแลกันเอานะครับผมก็
อันหลายโรงเรียนได้จ้ะพี่น้องจ๋าพุ่นนะอู้ยสร้างหลายตัวหนึ่ง พุ่นน่ะ อัน10 กว่าเชือกนะพี่น้องจ๋า
นะครับตรงไหนไม่สะดวกนะครับยังไงก็แจ้งเจ้าที่ของเราได้นะครับผม
เอาให้เลยให้เลยลูกให้เลยลูก อันนี้โรงเรียนเมืองแฝกค่ะตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง โอ้ยเด็กๆเอาให้แม่ลูกให้แม่ครูขา โอ้